สวัสดีครับ พบกับ HopeTV Special วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศความประทับใจของเราชาวความหวัง ในค่ายอีสานฟื้นฟูปี สองพันห้า ณ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ครับ ค่ายอีสานฟื้นฟูประจำปี สองพันห้า เมื่อวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ด ในหัวข้อค่าย คริสตจักรที่สนใจชีวิตทุกด้าน ที่มีพี่น้องคริสเตียนความหวังจากทั่วทั้งภาคอีสานมาอยู่ร่วมกัน บรรยากาศตลอดทั้งค่ายเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตั้งแต่การนมัสการพระเจ้าที่ร่วมกันสร้างความประทับใจแก่ชาวค่ายที่รอคอยมาตลอดทั้งปี และยังได้รับพระพรอย่างมากจากคำสอนที่ดียอดเยี่ยมจากวิทยากรแห่งการเจิมทุกท่าน ที่พร้อมสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิต
ขอกลับมาสู่น้ำพระทัยสมบูรณ์ของพระเจ้า โดยเฉพาะวันอาทิตย์เองแต่งตัวให้เป็นที่ถวายแก่พระเจ้าและบุคลิกบางครั้งก็เป็นที่ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเรา
สวัสดีครับ นี่คือภาพบรรยากาศ Hope Family Game ในรูปแบบใหม่ ซึ่งเราจัดในห้องประชุม จะเป็นยังไงบ้างนั้นเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันครับ และในปีนี้ Hope Game ถูกจัดขึ้นเป็นพิเศษในห้องประชุมในชื่อว่า Hope Family Game มีกิจกรรมมากมายตั้งแต่การเดินพาเหรด การแข่งขันส้มตำ ฟุตบอล และแอโรบิกครับ
We are Hope Family.
อธิษฐานเปิดกีฬาอีสานเกมณบัดนี้ครับ
ช่วงนี้ไปชมข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆในช่วงบอกเล่า เก้าสิบ กันก่อนครับ หลังจากตื่นเต้นจากค่ายอีสานฟื้นฟูกันแล้วนะครับ เราจะไปรักษาความตื่นเต้นด้วยกันต่อในค่ายขอนแก่นผูกพัน ก้าวใหม่หัวใจเดียวกันที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ พี่น้องสามารถเป็นพระพรโดยการร่วมทุนเป็นสปอนเซอร์ในการจัดค่ายครั้งนี้ด้วยกันได้ครับ และสำหรับโปรแกรมสุขพระพรประจำเดือนตุลาคมนี้จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งอยู่ในช่วงค่ายขอนแก่นผูกพันนี้เองครับ และต่อด้วยโปรแกรมอธิษฐานนำพระพรสู่เมืองขอนแก่นในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมใจอธิษฐานลูกโซ่เผื่อคริสตจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า เป็นต้นไป ท่านสามารถลงชื่อและเวลาอธิษฐานได้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์หรือในหน่วยของท่านตั้งแต่วันนี้ครับ หลังจากชมสิ่งที่น่าสนใจกันแล้ว พบกับความสนุกในช่วงที่สุดของค่ายครับ
จับมือกันและผูกพันใจ จับกันไว้ก้าวเดินต่อไป จะไม่ยอมให้ใครหล่นหาย
ที่สุดของค่ายวันนี้รวมความเป็นที่สุดจากค่ายอีสานฟื้นฟูที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ มากที่สุดค่ะ นอกจากพี่น้องขอนแก่นของเราจะยกทัพอุ้ยยกขบวนกันไปมากถึง สิบเจ็ด คันรถแล้วนะคะ พอไปถึงห้องประชุมเพชรรัตน์การ์เด้นเท่านั้นแหละค่ะ ก็ต้องร้องโอ้โหค่ะเมื่อพี่น้องชาวอีสานจากทุกสารทิศเข้ามาอยู่รวมกันมากกว่า สองพันห้าร้อย คนมากที่สุดตั้งแต่จัดค่ายมาเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมสมัยเด็กๆเคยได้ยินโรงหนังสีจอไหมคะท่านผู้ชม ก็หมายถึงมุ้งนอนของเรานี่แหละค่ะ แต่นี่สิคะท่านผู้ชมสีจอจริงๆค่ะ แต่เป็นสีจอโปรเจคเตอร์ค่ะในห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดค่ายมาเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม
สมาชิกที่ฉลาดก็เรียนรู้ที่ได้รับพระพรผ่านผู้นำที่เราแต่งตั้งไว้
ให้ท่านรู้ตัวได้ว่าการที่ได้เข้ามานั่งในที่ประชุมแห่งนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของความบังเอิญ
เราขอเผื่อคนนี้
การสอนพระวจนะพระเจ้าในค่ายก็เข้มข้นไม่แพ้กันทีเดียวค่ะท่านผู้ชม เพราะคราวนี้มีวิทยากรแห่งการเจิมมามากถึงเจ็ดท่านด้วยกันค่ะท่านผู้ชมคะ เป็นกำไรแก่ชาวค่ายมากจริงๆค่ะ
คิดว่ามันเป็นอุปสรรคและทำให้ท่านรู้สึกว่าหมดสันติสุข จงยิ้มให้กับปัญหาวันนี้ มีผู้เดียวที่สามารถยิ้มได้ท่ามกลางน้ำตาคือพวกคริสเตียนที่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง
จะตอบสนองพระคำพระเจ้าทั้งที เดี๋ยวนี้เขาไม่เอเมนแต่ปากแล้วนะคะ เขามีอุปกรณ์ช่วยเอเมนค่ะ ถึงจะมีสีสัน นี่ ไอเดียบรรเจิดไหมล่ะคะ
อุปสรรคเจ็ดอย่างเราจะทำลายให้สิ้น
และแถมด้วยการโชว์วิธีการกำจัดอุปสรรคในการเป็นคริสตจักรที่สนใจชีวิตทุกด้าน จากวิทยากรของเราค่ะ
ยกตีเขาแล้วกันหนึ่งสองสาม ไม่วางแผน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าจะตายด้วยตัวนี้ ตาย
เปลี่ยนจากอีสานโฮปเกมเป็นโฮปแฟมิลี่เกมทั้งที จะไม่สนุกได้ยังไงล่ะคะท่านผู้ชม ก็เล่นกันในห้องประชุมเดียวกันนี้ล่ะค่ะ แอร์ก็เย็นสบายขนาดนี้พี่น้องก็เลยสนุกกันทั่วหน้าอย่างนี้ล่ะค่ะ แซบค่ะแซบ ห้องแอร์ก็ห้องแอร์เธอค่ะกลิ่นหอมคละคลุ้ง แซบทั้งงานแข่งขันส้มตำทั้งตำลาวตำสร้างสรรค์และตำมหาชน แซบทั้งในโต๊ะและที่เต้นเชียร์กันอยู่รอบๆโต๊ะ งานนี้คณะกรรมการของเรายืนยันได้ค่ะ พลิกล็อกที่สุดก็ทีมฟุตบอลของเราที่มาในชุดแชมป์ยุโรปนี้ล่ะค่ะ สร้างความน่ายำเกรงแก่ผู้พบเห็น
เรามั่นใจเต็มที่ครับ เรามาด้วยการทรงนำของพระวิญญาณนะครับ มั่นใจว่าจะชนะครับ พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย
แล้วผลก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ
สอง
ไม่ชนะไม่เป็นไรค่ะ แค่พี่น้องได้เฮกันทั่วหน้าก็น่าจะโอเคนะคะ สุดท้ายด้วยความสมหวังที่สุดของทีมแอโรบิกที่คว้ารางวัลชนะเลิศ ก็แหมทุ่มเทซุ่มซ้อมและพึ่งพาพระเจ้ากันขนาดนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แอโรบิกประจำปี สองห้าสี่แปด ครับอีสานหนึ่งครับ
แล้วพบกันใหม่เมื่อชาวค่ายต้องการค่ะ
สวัสดีครับนี่เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านที่หลังจากที่เรากลับจากค่ายนี้จะนำพระพรที่ได้ไปตอบสนองเพื่อเราจะมีชีวิตที่รอบคอบทุกด้านและเชื่อว่าเราจะสามารถที่จะเติบโตขึ้นและสามารถที่จะดูแลคนได้มากยิ่งขึ้นและสำหรับวันนี้ผมและรายการ Hope ที วี ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ